สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาตัดผักปังนะคะ ผักปังที่อยู่หน้าร้านนะคะเพื่อน อันนี้เราได้ย้ายมาจากข้างร้านนะคะ แล้วเราก็เอามาลงในกะละมังนะคะ กะละมังเก่านะคะเพื่อนที่เราไม่ได้ใช้แล้ว เราก็เอาต้นผักปังที่เขาอยู่ข้างร้านน่ะ เอามาปลูกที่ในกะละมัง วันนี้เราก็จะเอาไปให้แม่ผัด อะไรนะ เขาเรียกแกงจืด ต้มจืดนะคะเพื่อน ต้มจืดใส่หมูสับนะคะ นี่ อันนี้ก็จะมาให้เพื่อนดูต้นพริกนะคะ เขาก็มีต้นผักโขมนะคะ ขึ้นมาด้วยนะคะ นี่ต้นพริกของเราที่ อันนี้เป็นต้นที่เขาขึ้นมาเองนะคะเพื่อน ตอนนี้เริ่มติดลูกแล้วนะคะ นี่ เห็นไหมคะเพื่อน เราก็รดด้วยฮอร์โมนนมสด ฮอร์โมนไข่นะคะ แล้วก็น้ำหมักข้าวสาร แล้วก็เป็นน้ำหมักปุ๋ยคอกนะคะ อันนี้ก็เป็นกระเจี๊ยบเขียวนะคะ ที่อยู่หน้าร้านนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาตัดผักปัง อันนี้ก็เป็นผักปังที่เราได้ตัดเสร็จแล้วนะคะเพื่อน แล้วก็มีผักโขมสีเขียวด้วยนะคะ เราก็เอาผักโขมสีเขียวที่หน้าร้านของเราไปรวมด้วย นี่ เดี๋ยวให้แม่ต้มจืดนะคะ อันนี้ก็ที่เราตัดแล้วนะคะเพื่อน ก็เดี๋ยวเราค่อยเอาปุ๋ยมาใส่นะคะ บำรุงเขา เดี๋ยวเขาก็แตกยอดมาใหม่ แล้วเขาก็มีดอกนะคะ ดอกผักปัง นี่ วันนี้ก็เอาผักปังที่อยู่หน้าร้านมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ